สวัสดีค่ะ ขึ้นชื่อว่าผู้หญิงเนาะ ไม่ว่าจะยุคสมัยไหน ก็ยอมรักสวยรักงามเป็นเรื่องปกติ เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้จริงๆ แต่ที่แปลกก็คือกระแสนิยมความงามเหล่านี้ คลิปนี้เรานำเสนอเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมแห่งความงามของแฟชั่นสุดหรูยุคโบราณ ว่าแต่จะมีอะไรกันบ้าง และทำให้เกิดอันตรายได้อย่างไร ไปชมกันเลยค่ะ หนึ่ง คริโนไลท์ คริโนไลท์เป็นกระโปรงสุ่มแบบที่กว้างมากๆ มากกว่าที่เราเห็นในละครอีกเกือบเท่าตัว ตัวสุ่มจะทำจากขนม้า เส้นป่านและเหล็ก จัดเป็นแฟชั่นยอดนิยมของชนชั้นสูง ในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งความงามของมันเนี่ยทำให้เหมือนกับสวมร่มไว้ที่เอว เวลาลมพัดมา คนใส่ก็จะพลอยถูกพัดลอยไปด้วย ทำไมถึงน่ากลัวน่ะหรอ ก็เพราะว่ามีสาวไฮโซหลายคนถูกลมพัดตกตึกตายนะสิ และบางคนก็ถูกโครงกระโปรงหนีบเอวจนกระดูกหัก แต่โศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ในประเทศชิลี เมื่อเกิดไฟไหม้โบสถ์ แต่บังเอิญมีสาวกระโปรงบานคนหนึ่ง ติดแหงกอยู่ที่ประตู ขวางไม่ให้คนอื่นออกไปได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดมีผู้เสียชีวิตมากถึง สองร้อย คนเลยทีเดียว สอง The Corset คอร์เซ็ตเป็นเสื้อรัดลำตัวของสตรี และชุดชั้นในของผู้หญิงที่สวมเพื่อให้สะโพกและหน้าอกเข้ารูป นิยมในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ในสมัยวิกตอเรียมีการตั้งกฎเกณฑ์ให้ผู้หญิงต้องใส่ ถ้าไม่ใส่จะถือว่าผู้หญิงคนนั้นสกปรก ต่ำต้อย และในสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า นิยมให้สตรีมีเอวคอดกิ่ว อกตั้งเสื้อคอเซ็ตสมัยนั้นจึงออกแบบให้ซ่อนแผ่นเหล็กไว้ข้างใน เพื่อรัดเอวคนใส่ให้คอดกิ่วที่สุด เท่าที่จะทำได้ สำหรับเหตุที่น่ากลัวก็เพราะว่า เนื่องจากการที่ใส่คอเซ็ตต้องรัดแน่นมากๆ แน่นจนทำให้กระดูกผิดรูป หรือเราเรียกว่าเอวคอด ซี่โครงจะเจ็บปวดชา อวัยวะเครื่องในจะถูกเคลื่อนเลื่อนย้ายลงต่ำมาจนถึงก้น ทั้งยังเป็นสาเหตุให้การไหลเวียนของเลือดภายในผิดปกติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม มีผู้หญิงที่ตายทันที เพราะเสื้อรัดลำตัวของสตรีที่เป็นเหล็กกระแทกกับหัวใจของเธอ สาม Foot Binding การพันเท้าของผู้หญิงให้เป็นรูปดอกบัว หรือก็คือการมัดเท้าของสาวจีนสมัยโบราณนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมในจีนสมัยศตวรรษที่แปดลูกผู้ดีทุกบ้านจะต้องถูกจับมัดเท้าให้เป็นดอกบัวทองคำ โดยเป็นค่านิยมที่ว่าเท้ายิ่งเล็กยิ่งเป็นผู้ดีจะหาสามีง่าย ทำไมถึงน่ากลัวก็เพราะว่ากรรมวิธีนั้นโหดร้ายมากๆ กระบวนการพันเท้านั้นจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เด็กอายุ ห้าถึงหก ขวบ โดยคนเป็นแม่จะใช้วิธีการหักนิ้วน้อยๆสี่นิ้ว แล้วงอย้อนกลับไปด้านหลัง แล้วก็นำผ้ามาพันเอาไว้ โดยจะพันแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนได้เท้าที่เล็กตามต้องการ นอกจากนี้ผู้ที่ทำการพันเท้ากล้ามเนื้อตั้งแต่บริเวณสะโพกลงไปจะต้องเกร็งมากในการเดินแต่ละครั้ง เมื่อเยื้องย่างด้วยท่าอ้อนแอ้นและดูสวยงาม แต่จะเกิดความเจ็บปวดแสนสาหัส ราวเข็มพันเล่มกระหน่ำแทง หลังจากรูปเท้ากลายเป็นดอกบัวทองคำ เด็กผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นกึ่งกึ่งคนพิการ เดินเหินไม่ถนัด จะไปไหนทีก็ต้องมีคนคอยประคอง ซ้ำร่างกายยังอ่อนแอและอายุสั้นกว่าที่ควร สี่ ฟองตังเก เป็นแฟชั่นการเกล้าผมอย่างหนึ่ง มวยผมจะถูกขดวนเป็นเจดีย์ขึ้นไปประมาณ สามถึงสี่ ชั้น แล้วตกแต่งด้วยสารพัดของแพง เช่น โบ ลูกไม้ พัดจีบ กิฟ เครื่องเพชร สารพัด แล้วแต่ความรวยของเจ้าของผม ผู้ดีฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ทุกคนต่างทำผมทรงนี้ โดยแอบแข่งกันว่าใครมวยผมได้สูงกว่ากัน แต่ลืมชั่งน้ำหนักสารพัดข้าวของที่ประดับอยู่บนหัวว่ามันหนักปาเข้าไปกี่กิโลแล้ว สาเหตุที่ทำให้มันน่ากลัวก็เพราะว่าหลายคนกระดูกคอและกระดูกสันหลังคด หวุดหวิดจะเป็นอัมพาต ที่สำคัญสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องพึ่งแสงสว่างจากเทียนอย่างเดียว ถ้าผมใครบังเอิญโชคร้าย ผมติดไฟจากเปลวเทียน กว่าจะรู้ตัว ไฟคงลามมาถึงหน้าแล้ว อย่างเช่นสนมนางหนึ่งของกษัตริย์อังกฤษที่เคยถูกไฟคลอกตาย เพราะสาเหตุที่ไฟไหม้ผมนี่แหละค่ะ ห้า The Stiff High Collar เป็นคอเสื้อแข็งๆ ใส่เพื่อให้ปกเสื้อสูงขึ้น นิยมใช้กับผู้ชายในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยคอเสื้อจะเป็นสีขาว เวลาใส่ก็จะใช้ชุดเชิ้ตมาใส่ทับอีกที ทำให้เหมือนเป็นคอขี้โอ่มีอำนาจ โดยบุคคลที่สำคัญที่ใส่ก็จะมีสกาวาย นักประพันธ์ชาวไอซ์แลนด์ สาเหตุที่มันน่ากลัวก็เพราะว่าการใส่ปก high collar นานๆ ทำให้คนใส่ได้รับออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ จนเกิดเป็นฝีในสมอง หรือเสียชีวิตในขณะที่ใส่ชุดนี้เวลานอน เพราะเมื่อมันรัดคอ คนสวมใส่ก็จะตาย เนื่องจากขาดอากาศหายใจอย่างไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ หก Read Makeup ในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า ชาวตะวันตกมีค่านิยมที่ว่าต้องรักษาผิวให้ขาวผ่อง เหมือนกับว่าไม่เคยถูกแดดถูกลมเลย ถึงจะดูเป็นผู้ดี ส่วนต้นแบบของความขาวนั่นก็คือ สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่ง แห่งอังกฤษ ซึ่งพอกพระพักตร์ขาววอกเป็นประจำ ชนชั้นสูงคนอื่นก็เลยทำตามอย่างบ้าง ทำไมถึงน่ากลัว สาเหตุก็เป็นเพราะมันมีสารประกอบของตะกั่ว โดย lead makeup เครื่องสำอางโบราณนั้น มีส่วนประกอบคือตะกั่วขาวผสมกับขี้ผึ้ง ไขมันสัตว์ น้ำมันและไข่ขาว ซึ่งสารตะกั่วนี้เป็นอันตรายต่อร่างกายเป็นอย่างมาก เนื่องจากทำให้เบื่ออาหาร ท้องไส้ปั่นป่วน มึนงง แขนขาชา ตาบอด และหายใจไม่ออก บางครั้งอาจเสียชีวิตได้ หรือถ้าร่างกายสะสมตะกั่วมากๆ อาจจะเป็นมะเร็งได้ ค่ะ ก็เป็นเรื่องของความสวยความงามนะคะ แต่จะดีที่สุดนะคะ ถ้าสวยและปลอดภัยด้วย